ล่าสุดวันนี้นายกเศรษฐาเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อหารือกับตำรวจป้องกันเรื่องของมิจฉาชีพที่จะเข้ามาใช้โอกาสในเรื่องของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตมีการหลอกลวงประชาชนค่ะ
ครับ
ล่าสุดเรื่องนี้พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้สัมภาษณ์นะคะถึงภาพรวมที่นายกเนี่ยมอบหมายภารกิจโดยเปิดเผยว่าเป็นเรื่องสำคัญจากประสบการณ์ในอดีตซึ่งโครงการต่างๆของรัฐบาลมีหลายโครงการมีการนำโครงการดังกล่าวไปทุจริตเช่นคนละครึ่งเที่ยวด้วยกันและเป็นโครงการระดับชาติตำรวจจึงเล็งเห็นว่าควรจะป้องกันตั้งแต่ต้นจึงมีการสั่งการให้กำกับดูแลและขณะเดียวกันทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวมถึงตำรวจไซเบอร์และทั่วประเทศให้ไปดูช่องโหว่ด้วยย้ำว่าตอนนี้มีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านมา 2-3 วันยังไม่มีอะไรน่าผิดสังเกตส่วนที่นายกระบุว่ามีการปลอมแปลงแอปพลิเคชันเถื่อนรวมถึงลิงก์ปลอมจากมิจฉาชีพตอนนี้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางติดตามอย่างใกล้ชิดโดยให้สายตรวจออนไลน์ทำงานควบคู่กับทุกหน่วยงานเฝ้าระวังกลุ่มมิจฉาชีพส่วนที่นายกกล่าวชื่นชมการทำงานของตำรวจสอบสวนกลางนะคะบอกว่าทำงานในฐานะมืออาชีพทำให้ตัวเบาเลยหรือไม่ทางท่านพลตำรวจโทจิรภพบอกว่าต้องขอบคุณนายกเพราะที่ผ่านมาทำงานกันอย่างหนักส่วนที่มีคนนำชื่อนายกไปกล่าวอ้างในการช่วยเหลือเรื่องคดีต่างๆยืนยันว่าไม่เป็นเรื่องจริงแต่ก็จะระดมกวาดล้างอย่างเข้มงวดที่สำคัญตอนนี้ก็คือเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตที่จะมีการเพิ่มงานไปนะคะให้มีการไปกวดขันดูแลด้วยว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพใช้ช่องทางนี้หรือเปล่าค่ะ
ครับ